ยังบาดเจ็บตรงไหนอีกไหม ไม่มีแล้วล่ะ ทำไมทะเลาะกับคนเขาด้วย ยังผลักคนเขาอีก ยังอะไรได้อีกล่ะ เห็นหล่อนแล้วเกะกะตาไง ยังไม่ผ่านพ้นไว้ต่อต้านอีก ครั้งต่อไปยังมีเรื่องนะ ถ้าเจอคนที่ขวางหูขวางตานะ เธอด่าเอาก็ได้ หืม ด่าคนอื่นไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าตบคนอื่นผิดกฎหมาย หากต้องการทำร้ายร่างกายจริงๆ ก็พิจารณาให้ฝ่ายนั้นเป็นคนลงมือก่อน ทำไมถ้าเป็นแบบนั้นฉันไม่ต้องรับผิดชอบแล้วใช่ไหม ค่อนข้างยาก ด้วยแรงตีของเธอ แม้ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นคนลงมือก่อน แต่ว่าคงไม่มีใครเชื่อ ฮะ อ้อมโลกตั้งนานสุดท้ายอยากเหน็บแนมฉันสินะ เธอไม่ได้ตอบคำถามเมื่อกี้ เพราะเธอไม่มีทางปล่อยทั้งฉัน และปัวมู่ใช่ไหมล่ะ ต้องขอโทษด้วย ฉันไม่ชอบแบ่งผลประโยชน์กับใครซะด้วยสิ เธอรอเดี๋ยว ไม่ใช่ปกป้องเธอ รู้สึกว่ามีธุรกิจที่สามารถทำได้ด้วยนะ เมื่อกี้อยู่ชั้นล่างฉันเก็บกวาดเรื่องให้เธอเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าตอนนี้เธอว่างก็รบกวนจ่ายเงินด้วย ค่าทนายฉันคิดตามนาทีนะ ฉันเจรจากับคุณปัว22 นาที 47 วินาที ฉันคิดเธอแค่22 นาทีแล้วกัน ฮะ ฉันไม่ต้องการให้พี่ช่วยฉันซะหน่อย งั้นฉันให้คุณปัวคืนเงินก็ได้ นี่บังคับซื้อขายชัดๆ ค่าที่ปรึกษา 666 เอามาสิ ไปแจ้งหนี้ พี่ต้องการจ่ายภาษีน้อยลงหรือไง ไว้เอามาให้วันหลัง วันหลังวันไหนล่ะ วันที่ฉันอยากเจอพี่งั้นเลย วันนี้มีนัดอีกเหรอ สาวที่ไหนล่ะ ว่าไงนะ ไม่งั้นพี่จะมาโรงแรมฉันทำไมกันล่ะ ทำงานนะ เพื่อทางอินเทอร์เน็ตของเฉินข่าย แม่ของเธอต้องการฟ้องหย่า งั้นพี่อาศัยหน้าตาทำมาหากินเหมือนกันสินะ ไม่อย่างนั้นทำไมลูกความของพี่เป็นผู้หญิงทุกวัยล่ะ เดี๋ยวก็เป็นปัวมู่ เดี๋ยวก็แม่ของเด็ก ไม่ถูกตามในวีแชทก็คงถูกเพศตรงข้าม ยื้อยุดฉุดกระชากแน่เลย พี่ชายนี่ก็เลี้ยงเก่งซะจริงๆ เลี้ยงอะไร ปลา เลี้ยงปลา พูดอะไรบ้าๆ ถ้าไม่มีธุระอย่างอื่นฉันไปก่อนนะ ห้ามพี่ไปนะ บ้าเอ้ย รู้จริงเยี่ยนเธอทำอะไรนะ คนก็ตกอยู่ในเงื้อมือเธอแล้วลงมือตามใจได้เลย พี่ชาย ฉันมีอะไรอยากบอกพี่ อยากเป็นเด็กพี่บ้างอ่ะ ให้โอกาสหน่อย ได้ไหม